สบายดีพี่น้องสุขุสุคน
บายดีพี่น้อง
คือเปียกเปะๆมาแท้
ทานเอาไม้เลยพี่น้องเลย
กะหน้าเพิ่นมาแต่หาหน่อไม้ลุงสบายดีป่ะลุงก่อนลูก
หลายขนาด สบายดีจ้าป่ะลุง
หน่อไม้ไหลเขาหาไปแล้วเอาแต่ไม้บง
เออพอดีเราก็อยากแกงหน่อไม้พอดีสิหุงข้าวเลยนี่ กะหน้าไปหาพี่น้อง สิมาปอกสิแกงหน่อไม้เลยเด้อจ้าเด้อ
แม่
มาเบิ่งดูพี่น้องว่าเพิ่นได้หลายปานใดนี่ ซื้อน้ำไปกิน โอ้เดี๋ยวเขาแกงอยู่พี่น้อง ไม่ ทำไมบง
แม่จำได้ครึ่งหนึ่ง
ไปลูก โอ้หลายผดแปลวออกอีก
เอาไปเอาออกลายที่พูดเลย
เด้หน่อไม้ไปหาก็พอได้แกงอยู่พี่น้องเพราะว่าหน้านี่ฝนตกดิน หน่อไม้ พอได้แกงอยู่จ้า เพิ่นไปหาหันสิบสองโมงแล้วได้เที่ยงแล้ว เที่ยงแล้วให้เพิ่นไปหาหน่อไม้นะ ก็สิมาปอกเตรียมแกงเลย ใส่ลูก
เนี่ย
เออสำนี่แหละ
จ้า
ลองเทน้ำใส่ไหม ตั้งไว้ตั้งไว้อืม
โอ้ใส่หลายแท้
มาปอกหน่อไม้แกงก่อน
เอามาเดี๋ยวน้อง
ตั้งไว้จะสิเอาไปใส่ลูก
ตั้งไว้นี่
อืม มึงจักผักขะแยงบ่
แยง
อืม
ต้นน้อยๆฮะ
ต้นน้อยๆหอมๆ
อ๋อ จัก
ไปเก็บให้แม่ไป
โดย มันอยู่ใส่
นี่อยู่ข้างๆเฮือนเรา
อ๋อ เออพิมพ์เอาคันตาม
สิได้ย้อนอยู่บ่ เก็บใส่ขู่ก็ได้ลูกขู่สีฟ้าๆใส่ เด่น
ปกติเขาสิเก็บใส่ คันตามบ่แม่
หืม
เอาผูกไป
หูจักอยู่บ่เด้ลูกสาวแม่ หูจักผักกะแยงอยู่บ่เนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวปอกหน่อไม้แป๊บหนึ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เอาสุเพิ่นเก็บผักกะแยงข้างเฮือนนี่แหละพี่น้อง เบิ่งเอ้ยกับน้องเพิ่นนั่งน้อยกับนั่งลุง ได้หลายๆเด้อมันจังหอมเด้อ ได้หลายแล้วบ่หันน้ำตีนเจ้าหันนางน้อยเอ้ย เห็นอยู่บ่
โอ้
บ่แม่น เบิดละบ่เก็บหันเบิดละบ่ทั้งเทิงพุ่นได้สะทั้งเทิงพุ่น พูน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 เลยนะมักจับไปพุ่น ไปไปเก็บไป เออ
โมใหญ่โผดบ่ลูก
ตัวนั้นตัวพุ่นนางหน่อย
แฟนก็มาปอกซอยพี่น้องเอ้ย
เพาะไม่เป็นนะ
สบายดีพี่น้อง
เอิญมากินแกงมาใหม่เหมือนกัน
เนาะ ฝนฝนฝนเนี่ยโอ้ยไปทางไหนก็บ่ได้
ไปหุงเขา
ใส่
แต่ละเปียกเบิดบ่ไปหาค่ะ
เปียกเบิดกระโตคุณ
อืม
ใส่ใส่น้ำกินหรือว่าใส่น้ำอะไร
น้ำละล่าก็ได้น้ำมันน้ำในถังค่ะ พอดีแกงหมอหน่อยหนึ่ง
อืม
ไปบุกเนาะ
พ่อนอนสำเนีย
เอาบริซื้อเครื่องแกงมาใหม่ไว้ครับ แกงแต่เพิ่นซื่อๆนี่แหละใส่หมูแล้วก็ยาก
เนี่ยมึงหลับใส่ได้บ่เฮ้ย
บ่นะแซ่บนะใส่
นอนบ่พวกคักอยู่เนาะ มีกูเบื่อ
สบายดีจ้า
วันที่ถ่ายคลิปไปหาอยู่พี่น้อง
เป็นไปถ่ายทำพ้นตกพี่น้องเอ้ย
น้ำพอดีเพียงแอลนี่บุไปพี่น้องเลย
อ้า
บุจักน้ำตะพื้นตะพื้นจักที่ถ่ายยังไงพี่น้อง
ถ้าคอยไปน้ำท่วมดังคอยเลย <laughs> กู้ไข่ยังลองลองอยู่หันนะ
ลองลองลองเลย อ่าก็เดี๋ยวฝนเบ่นี่แต่ว่า
เอาไปหาไฟเด้นี่โอ้ยแม่ปุ้งวะ ตายเลยพี่น้องเนาะ
เข่าดีได้มีดเจ้าฮะเบิ่งฝนให้คอยก็ คอยฟันใหม่จนบ่อยากกล้าเลย
ทำไมเขาเจียให้ได้บริพ้น
ย่าน
เออ
ได้เจียให้เนาะ
ถูกเอาเหมือนกันอ่ะเฮ้ยปิดซะก่อนเฮ้ย
มันพ้น ยาก เจียวกินเจียเจีย
นี่ก็พักขะแยงเด็กน้อยเก็บมังกี้นี่แหละพี่น้อง นางไข่มุกนางลุง นางน้อย แม่นางใหญ่ก็ทำการถูบเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เนาะยามนี้มันยอดน้อยแน่
ถูบเอาพี่น้อง พอดีแหละใส่เฮากินซำนี้ เฮือนหลังนั่นก็คือว่าแกงหน่อไม้เฮือนได้เฮือนนะสาว
เออเฮ็ดหยังมาบางนึงนี่ก็เพิ่นใส่เพิ่นเพิ่นก็ว่าแกงหน่อไม้เด้อเพิ่นน่ะ
นี่เห็นบ่ ไปหากับพอได้กินได้พี่น้อง
อืม
บ่มีขายแล้วในตลาดบ่มีติ
อืม
บ่มีตลาดเลาะแล้ว
เบิ่ง ยังบ่ได้เนาะ
อืม
เอาไป
ไปเลาะปลาตั้งแต่ฮอดฮอดบ้านเพิ่นพุ่นละ บ้านกะหน้าผู้บ่ได้ปลาจักโต แม่นางใหญ่ก็ตำข้าวเบื่อเลยพี่น้อง เพิ่นสิโชว์ฝีมือแกงบ่เนาะ
ยานบ่แซ่บ
<laughs> ฝนหักกะเซาตกพี่น้องเดี๋ยวตกตกเบิดมื้อเนาะมื้อนี้เนาะลิ้นเบิดมื้อ
เออแต่คืนนี่นะนี่ว่า
เฮาก็ต้มหน่อไม้ไปสักพักแล้วพี่น้องแต่ว่าเฮาทุบเอาเด้อจ้าเด้อ เฮ็ดแบบทุบเอาหน่อไม้ เครื่องแกงก็มีแต่ผักขะแยงนี่แหละพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่มีเครื่องแกงหน่อไม้ ได้แต่ผักขะแยง ล้างไว้เรียบร้อยแล้ว
เทน้ำยานางลงไปแล้วได้แบบนี้นะ
แกงได้ได้พี่น้องบัดนี้ฮะแม่นางใหญ่ว่าจืดเลย
เออ จืดแล้ว
ใส่น้ำข้าวเบื่อกับน้ำยานางลงไปพี่น้อง เฮาก็สิได้ใส่หมูเลยจ้า มีหมูนำ ใส่ชิ้นหมูนำมันจังนัวๆแซ่บๆ
เอาหน้านี่แล้วเราก็ปอก
ทางนั้นก็แกงหน่อไม้คือกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้แม่นางใหญ่จัดการเลยแกงเลยมัน กุกวิละเด้อพี่น้อง
ใส่ซีนหมู
กุกมาแต่วิละมื้อนี้
<laughs>
กุกมาแต่วิละ
มาแต่วิละ มาแต่อีหละอีเลิง
ใส่ปลาแดกเลยพี่น้อง
ใส่ลายยานเข้ม ป้าน้ำขุ่นคักแท้
แนวนี้แหละจังแซ่บ ข้าวเฮาก็ดีแต่บ่นี่เบิ่ง คุณพี่น้องโอ้ยงามปานหยังปานนี้
สุกอะไรนี่
สุกแล้วบ่หอมแล้ว
เออหอมแล้ว
หอย
ยังทันใช้ผักขะแยงไงไง
ใส่ผักขะแยงแล้วแล้วจ้ะ
ซีมันก่อน
ใส่ผักขะแยงแล้วก็ กินแล้วแล้วจ้ะ อืมข้าวก็สุกเรียบร้อยแล้ว พอดีแล้วแกงฮ้อนๆผักขะแยงมาฝึกปรุงใส่มัน
ปุ่นใส่เลย
ผักขะแยงก็เก็บเอาน้ำเลาะๆนี่แหละพี่น้อง
บ้านถ้าคอยหาพันได้สำนี่ ผักขะแยง
หาพันผู้
อืม
มีนางใหญ่ย่านแม่บุ้งสิพาลาดพี่น้องเมื่อกี้นี่
โย่ฮะดิมื่นไปแหลกๆเลย
ตึมลงนี่ก็ได้ออกเลยแล้ว
เออ บริพากันกินเลยนะแกงหน่อไม้นี่ฮะโอ้แซ่บเลยนะ
แซ่บแล้วก็ปรุงแล้วบัดนี้ก็
โอ้ยทำการปรุงเกิดขึ้นได้บาดนี้
<laughs> แซ่บแล้วแม่นบ่
เย็นแลบๆเอาลองเบิ่งเจ้าทำการเทลงเลยได้เด้อจ้ะพี่น้องป้าป้า บ่อยากเว้าเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อวัดสุขุสุคนเด้อจ้า แกงหน่อไม้ กาน่าเป็นคนหาสาวแป๋งเป็นคนแกง
อืม มาเช็ด
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อตอนกินไปเบิ่งได้ที่ช่อง แม่นางใหญ่เด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า
อ่ะ